คำถามคำแรกที่พี่เดินออกจากเซเว่นสนามหลวง พี่เท่าไหร่ครับ ฮะ อะไรนะ
ลุงถามว่า พี่ได้งานกี่รอบ แล้วตอนไปไงบอกได้3 รอบอยู่นะอุ้ยรวยแล้วบอก
หนูทำอะไรอยากไม่ให้เขารู้เลยกลัวลูกเสียใจอย่างนี้แหละ
ไม่ให้ใคร
สักวันลูกรู้ใช่ไหมก็บอกว่า แม่ติดหนี้เขาเยอะ แม่ไม่มีทางเลือกลูก
เห็นอย่างเงี้ยได้วันแม่นะ ได้นะ
ได้อะไร
ประกาศนียบัตรนะ
คำถามคำแรกที่พี่เดินออกจากเซเว่นสนามหลวง พี่เท่าไหร่ครับ ฮะ อะไรนะป้าเขาจะพูดอย่างเงี้ย พี่ไม่รู้ไงก็เลยถามแม่ค้าว่าแม่ค้า ไอ้คำบอกว่าเท่าไหร่ครับคืออะไรเหรอที่ผู้ชายที่เขาขับมอเตอร์ไซค์วิ่งไปวิ่งมาที่นี่อ๋อเขาชวนหนูเที่ยวนะสิแล้วหนูทำงานหรือเปล่า
วันหนึ่งเนี่ยสมมุติว่ามีลูกค้าได้ชั่วโมงละกี่เท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้มันตรงนี้หน้าตรงนี้มันได้แค่300
300
ค่ะครึ่งชั่วโมงแต่ถ้ามากกว่านั้นก็คุยกันอีกทีหนึ่งส่วนมากถ้าเป็นโซนอื่นเขาจะมีแต่เด็กๆวัยรุ่นแต่มีตรงเนี้ยที่ว่าคนมีอายุเขาอยู่กันก็ถึงได้อยู่ได้ก็พออยู่ได้แต่ก็จะไม่ทำอย่างนี้ตลอดหรอกมันเบื่อ
20 กว่าปี
นานมาก
นานมากนานมากเคยถูกจับไหมครับ
เคยค่ะ เคยโดนจับก็เขาก็ถามว่า มีบัตร ประชาชนเปล่าหรอไม่มีเขาถามว่าเป็นคนที่ไหนเป็นคนกัมพูชาอย่างนี้แหละกลัวมากเวลากลัว <laughs> โดนจับได้ส่งกลับบ้านแล้วไม่มีตังค์ให้ลูกไปโรงเรียนต้องติดหนี้เขาไปถึงบ้านคนที่หนูติดหนี้เขาอาจจะมาหาเรื่อง
บอกลูกว่า อะไรฮะ
มานวด
ลูกก็ซ้อนมอไซค์มากับเรา
ก็ถ้าเป็นวันหยุดเขาจะขอมาด้วยมา
แล้วเขาอยู่ตรงไหนตอนที่เราทำงาน
ก็วิ่งเล่นอยู่แถวนี้แหละข้างล่างมั่งวิ่งอยู่เคาน์เตอร์โรงแรมเขาวิ่งเล่นเขาเคยอยู่
กลัวไหมว่าเขาจะรู้
ไม่กลัว ไม่กลัว เพราะบางทีก็เพื่อนมาบอกอยู่ว่า ลุงถามว่า พี่ได้งานกี่รอบ <laughs> มีมาถามอยู่แล้วตอนไปไงบอกได้3 รอบอยู่นะอุ้ยรวยแล้วบอก
ทุกวันนี้ติดต่อกับลูกยังไง
ก็โทรตามแฟนค่ะพี่
ใน Facebook
ค่ะเคยบางทีก็ ลูกเขาไปโรงเรียนไม่ได้เจออย่างนี้แหละเขาก็ โทรไปคนโตบอกว่าเป็นไรแล้วน้องบอกไม่เป็นไรแม่น้องก็เข้าไปโรงเรียนแล้วไปทุกวันแม่ แต่ว่า
เอาคุยกับลูกคนโต
ค่ะแต่บางทีเขาลูกไม่สบายน้องไม่สบายมันก็โทรบอกว่าไม่สบายอะไรอย่างนี้แหละหนูบอกว่าไม่สบายพาน้องไปหาหมอซื้อยาให้น้องกินด้วยแล้ว ไม่มีตังค์เดี๋ยวแม่โอนให้
คิดถึงลูกไหมครับ
คิดถึงค่ะ
อยากกลับบ้านไหม
<laughs> อยากกลับค่ะ
คิดว่าเงิน500,000เนี่ยน่าจะกลับได้ไหมล่ะ
น่าจะกลับได้พี่
กี่ปี
ก็ หนูคิดว่าประมาณ5 ปีเลย
คิดว่า5 ปีกลับได้
ค่ะคิดว่ากลับได้
กลับไปเคลียร์หนี้ได้
ค่ะแต่ไม่มีเงินเรือเลย
บอกลูกว่าเรามาเสิร์ฟอาหาร
ค่ะ
เคยคิดไหมครับว่าลูกจะรู้
ไม่เคยแล้วพี่เพราะหนูทำอะไรอยากไม่ให้เขารู้เลยกลัวลูกเสียใจอย่างนี้แหละ
ไม่ให้ใครรู้
สักวันลูกรู้ใช่ไหม ก็บอกตามนั้นเลยให้ลูก บอกว่า แม่ติดหนี้เขาเยอะ แม่ไม่มีทางเลือกลูก ก็ ให้ลูกยอมรับ
มันคงไม่ได้ คิดอะไรเพราะว่าเราอยู่กันอย่างนี้
ครับ
ไม่อาย
ไม่อ่าน
ไม่อายใครทั้งนั้น เพราะเราถือว่าเราไม่ทำความเดือดร้อนให้ใคร
อืม
เราหากินเพื่อตัวของเราเอง
ทุกวันนี้แหละค่ะต้อง จ่ายเป็นรายวันก่อนถ้าวันที่เขาไปโรงเรียนพี่ก็จะจ่าย250ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะจ่าย100 บาทค่าน้ำมันอาทิตย์ละ200และเสาร์อาทิตย์น้องจะไปทำงาน ได้วันละ700 บาท
แล้วเราเหลือใช้ตัวเองไหม
พี่ซื้อข้าว5 บาทพี่กิน2 มื้อ
ก็เก็บไว้อยู่ แต่ช่วงนี้ไม่เหลือ
พอเอาไปใช้หนี้
ใช่ค่ะพอเก็บไว้ปุ๊บเราก็คิดอยู่ดี ว่ากลัวเขามาตามมาหาอะไรเงี้ย
มาถึงใคร
มาเจ้าหนี้แต่ก็ไม่เคยตามไม่เคยถามหรอก เราแบบว่าเรานั่นเองเราก็โอนไปเองเราบอกเขานะเราไม่ได้นะเราหาไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจอยู่เวลาเราหาได้เป็นพันสองพันเราก็คือเราโอนไป
อืม
เยอะพันกว่าอย่างเงี้ยเราโอนเยอะเหลือกินวันละ200 300ของเรา เหลือกินแค่นั้น
โหอย่างนี้ถ้าเกิดวันไหนไม่มีลูกค้าเลยนี่ลำบากเลยนะเนี่ย
ก็ไม่ได้บางทีก็หยิบยืมเพื่อนบ้างที100 200เงี้ยแถวนั้นเขาก็ให้อยู่ถ้ามันไม่ได้จริงๆเขาก็ช่วยกันอยู่
คิดว่า เราจะทำอาชีพนี้ไปจนถึง เมื่อไหร่ครับ
ให้น้องเรียนจบ
อีกนานไหม
อีก1 ปีเดือนนี้มันก็เดือน สิงหา ก็ คงไม่ถึงปีมั้งคะ
คาดหวัง อยากเห็นลูกเป็นแบบไหนครับ
ถ้ามันโตมาใช่ไหม เอาตัวเองให้รอด หาอยู่กินเองได้ โดยที่ไม่มาเดือดร้อนเรา แค่นี้ก็พอใจแล้ว ไม่ขออะไรเยอะ ต่อให้เขาจะไม่เลี้ยงดูเราหรือเขาไม่ให้เราก็ไม่เป็นไร ขอให้แค่เขาไม่มา เดือดร้อนเราก็พอ แค่นี้ก็พอใจแล้ว
กลัวเขาจะ เกเรหรือนอกลู่นอกทางไหม
ไม่คิด ไม่คิดว่าเด็กคนนี้ไม่เป็น
ทำไมอ่ะ
ที่ว่าเราเลี้ยงมา คิดว่าไม่เป็น ไม่เป็น โดยที่ว่าเราเลี้ยงเอง ถ้าลูกให้คนอื่นเลี้ยงเอง อันนั้นก็ว่าอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เราเลี้ยงมาเอง เรารู้ว่าเด็กไม่ได้ก้าวร้าว ไม่ได้มีนิสัยแย่ๆอะไรเงี้ย ไม่พูดจาหยาบคาย เพราะที่โรงเรียนคุณครูเขาก็บอกอยู่ว่าเขาเรียบร้อย เขาไม่รังแกใคร เขาไม่พูดจาหยาบคายหรือก้าวร้าว เห็นอย่างเงี้ยได้วันแม่นะ ได้นะ
ได้อะไร
ประกาศนียบัตรนะ
เหรอ
เนี่ยก็เขาโทรตามให้มารับประกาศนียบัตรวันแม่ได้อยู่ เขาบอกว่า ลูกชายเรานิสัยดี ไม่ก้าวร้าว เรียบร้อย พูดจาไพเราะ ไม่เหมือนเด็กคนอื่น หลายๆคน ดูแล้วคือ คุณแม่น่าจะสอนมาดีอะไรอย่างเงี้ย
ยังอยู่ไหมฮะไปรษณียบัตร
ยังอยู่ค่ะ ยังเก็บไว้อยู่
คิดว่าจะส่งลูกไปได้ไกลสุดถึง
ปริญญาตั้งใจไว้อยู่ ยังไงต้องหาให้ได้
ปริญญาตรีก็อีกสัก10 กว่าปี
ใช่ ไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาไม่อยากจะเรียนเอง แต่เรายังไงต้องหาส่งให้ได้
ถ้าเขาอยากจะเรียนอะไรเราพร้อมจะสนับสนุน
ใช่ค่ะ สนับสนุนเขาจนกว่าเขา จะมีชีวิตที่ดี
อันดับแรกของพี่ ผ้าเหลืองค่ะ ไอ้ช่วงเห็นผ้าเหลืองตอนที่ว่าบวชพระเนาะ ก็คงจะภูมิใจมากแล้วก็ดีใจแล้วก็คงจะขนลุกอะเนาะ
ก็อยากให้ลูกมีบ้านอยู่อยากให้ลูกมีมอไซค์กลับให้โรงเรียนอย่างนี้แหละพอตอนนี้หนูยังไม่มีบ้านอยู่เลยพออยู่กับอาศัยกับน้องสาว
อยากให้ลูกทำอะไรให้เราบ้างฮะ
<laughs> อยากให้ลูกแล้วขอให้ลูก ไปเรียนหนังสือได้สูงๆอยากให้เขาเรียนจบปริญญามีงานทำได้ดีหนูก็สบายใจแล้ว
อยาก เห็นลูก
มีชีวิตที่ดีกว่านี้
มี ชีวิตที่ดีของลูกมีเราอยู่ในนั้นไหม
ถ้าเป็นไปได้